สวัสดีครับ บ่าวปอช้างจิ๋มครับ วันนี้ตัดหญ้าให้จิ๋มนะครับ วันนี้ตัดข้างหลังนี่ครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับท่านผู้ชม นะครับ หญ้าของเราครับ ตัดมาเมื่อกี้ครับ เอาไปให้จิ๋มนะครับ เอาใส่รถเข็นเสร็จแล้วก็มาใส่รถพ่วงต่อครับ ครับ วันนี้คืนนี้ครับ อิ่มแน่นอนครับ เราไปดูจิ๋มกันดีกว่าครับ เกี่ยวหญ้าให้ช้างก็สนุกดีนะจ๊ะ ไป ชู โอ้ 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 ไปเลย เวลานี้ก็บ่าย 3 โมงเกือบ 4 โมงแล้วครับ <coughs> 4 โมง เดี๋ยวตอนเช้าเอามากินน้ำแล้วครับ ตอนเช้า เดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็เดี๋ยวมากินน้ำอีกรอบหนึ่ง เบิ้ล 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 จิ๋ม ฮัลโหล ได้ยินเสียงรถมาเลยครับ รู้ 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 ฮัลโหล เอ๊ะ หิวไหม รอก่อน นี่สวยๆ เลยวันนี้ คันหน่อยครับ หญ้านี่คันมาก เดี๋ยวให้เขากินหน่อย เขาจะได้กินน้ำอร่อยอร่อย ไป สวัสดีสวยก่อนเร็ว ดีสวยก่อน สวย สวยยังไง สวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดี สวัสดี อะไร โอ้ อะไรของเธอเนี่ย หืม หืม อะไรเอ่ย กินเลย กินก่อน เดี๋ยวไปกินน้ำ เพราะว่าข้างล่างผูกไม่ได้นะครับ เพราะว่าแฉะมาก แฉะ แฉะจริงๆ ครับ กินครับ หญ้านี่กินดีมาก เดี๋ยวให้เขากินสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปลงน้ำ ไปกินน้ำก่อนอีหละ ไป มา มาเวียนมา มา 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 มากินน้ำเร็ว นี่ทางนี้ไปดมขี้ทำไมอ่ะ ตักเร็ว เดี๋ยวอาบน้ำให้ ตักเลย ตักเลย เขียวอะไรนี่ ก็แค่น้ำ ยังเคี้ยวหญ้าอยู่ในปากครับ ยังไม่ตักน้ำกิน ตักทิ้ง ตักทิ้งนี่ โอ้ย เปียกเท้าหมดแล้ว กินเยอะๆ เลย ไปถูกหวยหน่อยนะจิมนะ ให้โชคหน่อยงวดนี้ ไปซื้อกล้วยให้สิบล้อหนึ่งเลย โอเค ตักเร็ว ตักกินก่อนเร็ว ตักน้ำสาดบนหัวหน่อยเลยจิม บนสูงบน ตักบนสูง ตักบน บนสูง เอา สาด สาดหลังหน่อย อึ๊บ อึ๊บ เออ อีก อีก ตักบน บน ตัก ตัก อีกนิดนึง อีกนิดนึง ตักบนสูง สูง สูง ปึ๊บ ไป ไปเลย ไปกินหญ้าดีกว่า ไป เช้ากินเยอะแล้วครับ เมื่อเช้าเนี่ย อากาศร้อน ได้ครับ ลงให้เขากินหมดเลย แบ่งเป็นสองกองนะฮะ อันนี้ไว้ประมาณทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราเอาสับปะรดอีกเที่ยวหนึ่งเสริมกันหิวตอนกลางคืน เนาะ บ่าวปอกับช้างจิ๋ม ก็ฝากช่องด้วยนะครับ บ่าวปอช้างจิ๋ม channel นะครับ เสร็จจากภารกิจจากทางร้านก็มาตอนเช้าแล้วแหละ ตอนรอบแรกก็มาตอนเช้าให้มันกินน้ำ น้ำเสร็จ เมื่อกี้ก็มาช่วงบ่าย 2 โมงกว่าเกือบบ่าย 3 มาตัดหญ้า ตัดหญ้าเสร็จ ฝากช่องด้วยนะครับ บ่าวปอช้างจิ๋มนะครับ น้องน่ารักครับ เชื่องครับ สวัสดีครับผม